สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟัง และท่านผู้ชมที่รักทุกท่านคะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เรามีนิทานสนุกสนุกมาเล่าให้ทุกท่านฟังเช่นเคยนะคะ เรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐี เศรษฐีผู้มีจิตใจที่บาป เรามาดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้ว เรามารับฟัง รับชมไปพร้อมกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง เศรษฐีใจบาป นานมาแล้ว มีพ่อค้าเศรษฐีที่ร่ำรวยมากคนหนึ่ง ชื่อทองก้อน ทองก้อนเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้าน ใครมีลูกสาวในละแวกนั้น ต่างก็อยากได้ทองก้อนมาเป็นลูกเขย เพราะว่าถ้าบ้านไหนมีลูกสาว พ่อแม่ก็จะพาลูกสาวของตนนั้น มาให้ทองก้อนดูตัว เพราะหวังจะให้ลูกนั้นได้ดี แต่ถึงแม้จะมีผู้หญิงมาเสนอตัว ใส่พานมาถวาย ทองก้อนก็ไม่เคยสนใจหญิงใดเลย แก้วตา ลูกของตาก้านกับยายกิ่ง สาวรุ่นอายุ ยี่สิบสอง กำลังเข้าวัยสาว เธอเป็นคนสวย น่ารัก กิริยามารยาทอ่อนหวาน ชายใดเห็นก็เป็นอันหลงรัก แต่ทว่าตาก้านถึงแม้ว่าจะเป็นคนจน ก็ไม่เคยคิดจะเอาลูกสาวไปขายเร่ให้เศรษฐีดูตัว เพราะว่าตาก้านกับยายกิ่ง รักลูกสาวมาก ห่วงความรู้สึกของลูกสาว ไม่เอาลูกสาวไปเล่ขายเพื่อแลกเงิน ยอมลำบาก อยู่มาวันหนึ่ง ในหมู่บ้านมีการจัดงานวัดประจำปี ชาวบ้านต่างพากันเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรม วัยรุ่นหนุ่มสาวก็พากันมาฟ้อนรำ เพราะทางวัดมีรำวงการกุศล และนายทองก้อนก็มาในงานนี้ด้วย เมื่อทองก้อนเดินชมงานอยู่นั้น เขาก็ได้มาที่วงรำวง จึงได้พบกับแก้วตา สาวชาวบ้านที่กำลังฟ้อนรำอยู่บนเวที เธอสวยและอ่อนช้อยมาก เศรษฐีทองก้อนนั้น เมื่อเห็นแก้วตาก็เกิดหลงรักและหลงเธอในทันที เศรษฐีทองก้อนมั่นใจว่า ถ้าแก้วตาได้พูดคุยกับเขาต้องชอบอย่างแน่นอน และในกลางดึกคืนนั้น หลังจากที่งานวัดเริ่มซา ผู้คนก็ต่างทยอยพากันเดินทางกลับบ้าน นายทองก้อนก็พาลูกน้องมาดักรอเพื่อที่จะพบกับแก้วตา แต่รอไปเกือบสองชั่วโมงก็ไม่เห็นวี่แววว่าแก้วตาจะผ่านมา เพราะว่าแก้วตานั้นเธอถือศีลที่วัดกับแม่กิ่ง บะ ข้าเลยมารอเก้อเลย เศรษฐีทองก้อนตบขาตัวเองขณะที่ตนกับพวกรอเก้อไม่เห็นแก้วตาผ่านมา กลับกันเว้ยพวกเอ็ง หลังจากวันนั้น เขาก็ชวนลูกน้องคนสนิทกลับมาที่บ้าน ทองก้อนนั้นพอมาถึงที่นอน นอนยังไงก็นอนไม่หลับ ในหัวมีแต่ภาพของแก้วตาที่ฟ้อนรำอย่างอ่อนช้อยวนเวียนไปมา เขาผุดลุกผุดนั่ง ทำยังไงก็หลับตาไม่ลง ทองก้อนเป็นคนที่อยากได้อะไรก็ต้องได้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเขา ชายหนุ่มกำลังเคลิ้มหลับ เสียงไก่ขันก็ดังสนั่น แต่ทองก้อนนั้นก็รีบลุกขึ้นมาไม่นอนต่อ ตั้งใจว่าวันนี้จะต้องได้พูดคุยกับสาวในฝันอย่างแก้วตาให้ได้ ทองก้อนส่งให้ลูกน้องไปสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับแก้วตา พอรุ่งเช้า ลูกน้องก็ได้ไปตามคำสั่งจึงได้ความว่า แก้วตานั้นเธอเป็นลูกสาวคนเดียวของตาก้านกับยายกิ่ง และยังไม่ได้แต่งงานออกเรือนไปกับชายใด พอได้ความดังนั้น มันยิ่งทำให้ทองก้อนมั่นใจว่าแก้วตาจะต้องรักเขาอย่างแน่นอน เพราะเขาเป็นคนที่ร่ำรวยมาก มีเงินมากมาย หลังจากวันนั้น แก้วตาก็ออกไปที่วัดเพื่อถือศีล แล้วเธอก็ได้กลับมาที่บ้าน เพื่อมาช่วยพ่อกับแม่ที่ไร่ พอมาถึง เธอก็ต้องแปลกใจ เมื่อเศรษฐีทองก้อนที่ชาวบ้านล่ำลือกันมาอยู่ที่นี่ มาอยู่ที่บ้านเธอได้ยังไง มาพอดีเลยลูก ไหว้เศรษฐีซะสิ ตาก้านกับนางกิ่งรีบบอกลูกสาวให้ยกมือไหว้เศรษฐีทองก้อนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ฉันไหว้จ้ะ แก้วตายกมือไหว้ตามมารยาท ก่อนจะจับเกี่ยวแล้วลงมือเกี่ยวหญ้าเพื่อนำไปให้วัว ทองก้อนเริ่มรู้สึกตัวได้ว่า แก้วตานั้นไม่สนใจ ทั้งๆที่เขานั้นยอมลดตัวมาหาถึงบ้าน ทองก้อนจึงคิดแผนสกปรกขึ้นมา เพื่ออยากได้แก้วตามาเป็นเมีย ทองก้อนได้สั่งให้คนนั้นมาเผาไร่ ทำลายมีหนำซ้ำ ยังเผาบ้านของแก้วตา เพื่อให้ยายกิ่งกับตาการเดือดร้อน พอเดือดร้อนไม่มีเงินซ่อมแซมบ้านก็ต้องมากู้ตน และพอไม่มีเงินชำระดอกก็บวกต้น ไม่มีเงินต้นคืนตามกำหนดก็ทบดอก ถ้าขาดส่งก็เอาลูกสาวมาแทน แล้วมันก็เป็นอย่างนั้น เมื่อบ้านของแก้วตาถูกเผาวอดวายกลายเป็นจุน แก้วตาจึงยอมแต่งงานอยู่กินกับเศรษฐีทองก้อน เพื่อให้พ่อกับแม่ของเธอนั้น มีชีวิตที่ดีขึ้น ถึงแม้จะไม่ได้รัก เกลียดด้วยซ้ำไป และเมื่อทองก้อนได้เธอมาเชยชมสมใจ เขาก็หัวเราะอย่างพอใจ และผู้ชายหลายคนต่างพากันอิจฉาที่ทองก้อนนั้นทั้งร่ำรวย แถมยังได้เมียทั้งสาวทั้งสวยมาครองอีกด้วย แต่สำหรับแก้วตานั้น เธอคิดว่าเป็นกรรมของเธอที่ต้องมาเจอเจอกับผู้ชายประเภทนี้ ร่ำรวยจากการเอารัดเอาเปรียบคนอื่น คิดดอกเบี้ยสูงกว่าใคร พอใครไม่มีเงินจ่ายก็ยึดมาครอบครองเป็นของตน ไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อนหรือว่าจะเป็นจะตาย แตกต่างจากแก้วตา เธอนั้นเป็นคนที่หมั่นเข้าวัด ถือศีลและทำบุญ ให้ทาน เงินที่ได้เธอก็แบ่งไปทำบุญด้วยทุกครั้ง อยู่มาวันหนึ่ง ทางวัดต้องการเงินร่วมบริจาคทำบุญ สร้างศาลาวัด กรรมการจึงเห็นว่าเศรษฐีทองก้อนนั้นมีทรัพย์มาก จึงได้พากันมาขอบริจาค เศรษฐีทองก้อนตอบไปว่า ฮึฮึข้าไม่บริจาคหรอกเว้ย บุญน่ะเหรอ ไม่ทำ ข้าก็มีเงินกินไปทั้งชาติ เงินของข้ามีมากโข ชาตินี้ก็กินไม่หมด เงินทองของข้ามีมากจนใช้ไปถึงชาติหน้าเลยเว้ย พวกเอ็งมาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย พอแก้วตาได้ฟังก็เอือมระอาเต็มที รวยแต่ขี้เหนียวจิตใจบาป เธอจึงได้มอบเงินบางส่วนที่เธอมี ให้ร่วมสร้างบุญสร้างศาลาหลังใหญ่ด้วยกับเจ้าคณะและชาวบ้านในละแวกนั้น หลายปีผ่านไป ศาลาการประเรียนหลังใหญ่ก็ได้สร้างเสร็จสมบูรณ์ ส่วนเศรษฐีทองก้อนก็เกิดเจ็บป่วยล้มลงกระทันหัน ปากบิดปากเบี้ยว กินไม่ได้นอนไม่หลับ บางคืนก็ฝันร้าย ลุกเยี่ยวเข้าห้องน้ำก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องล้มลุกคลุกคลานอยู่ที่พื้น ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส กินยาที่ไหนก็ไม่หาย หาหมอที่ไหนก็ไม่ดีขึ้น หมอไหนที่ว่าเก่งก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้ ใครแนะนำหมอจีน หมอฝรั่ง ทองก้อนก็ไปหาหมด แถมอาการยังทรุดหนักกว่าเดิม มีเงินมากแค่ไหนก็ซื้อสุขภาพดีกลับคืนมาไม่ได้ ทองก้อนสำนึกได้ก็ต่อเมื่อสายเกินไปเสียแล้ว เขาหมดโอกาสที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศลในชาตินี้ แต่โชคดีที่ได้แก้วตามาปฏิบัติรับใช้ดูแล ถึงแม้เธอนั้นจะไม่ได้รักทองก้อน แต่ในเมื่อขึ้นชื่อว่าได้แต่งมาเป็นภรรยา ก็ต้องใช้กรรมกันต่อไป สองเดือนต่อมา เศรษฐีทองก้อนก็ได้ตายจากไป สมบัติทุกอย่างตกมาเป็นของแก้วตา ในคืนที่สาม หลังจากสวดฌาปนกิจเสร็จแล้ว เศรษฐีก็ได้มาเข้าฝัน แก้วตาเธอได้บวชชีให้ ในคืนนั้นฝนตกหนัก และท้องฟ้าคำราม เธอได้เห็นวิญญาณของเศรษฐีทองก้อน วิ่งตัวเปียก เพื่อมาขอหลบฝนที่ศาลาการประเรียน แต่ด้วยความที่เศรษฐีไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศลเลย วิ่งเท่าไหร่ก็มาไม่ถึงศาลา ทองก้อนได้นั่งตัวเปียก ปากสั่นมือสั่น ตากฝนอยู่กลางลานวัด มองดูผู้อื่นที่ได้เข้าไปหลบฝนในศาลา แก้วตาเธอเห็นในฝันจึงได้แผ่บุญกุศลให้ฟ้าฝนได้หยุดลง ทองก้อนจึงได้ยกมือภาวนา หากว่าชาติหน้ามีบุญได้เกิดใหม่ จะขอสร้างบุญสร้างกุศลต่อไป ส่วนแก้วตาเธอก็ได้บวชชีและถือศีลภาวนา และได้นำเงินบางส่วนไปบริจาคสร้างวัดมอบคืนบางส่วนให้กับลูกหนี้ที่ทุกข์ร้อนเดือดร้อนหนักเพื่อเอาไปต่อยอดดำรงชีวิตต่อไป บุญที่ยิ่งใหญ่คือบุญจากการให้ทานนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องราวของเศรษฐีใจบาป ท่านไหนชื่นชอบช่วงไหนของเรื่อง อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง และเป็นกำลังใจให้กันเสมอมา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ